Beyond the Scene รายการที่จะพาทุกคนได้รับความรู้นอกเหนือจากการอ่าน และการดูผ่านหน้าจอเพียงอย่างเดียวผ่านประสบการณ์จริงและสถานที่จริงไปกันเลย
เริ่มกันที่ความรู้แรกกันนะคะ ความรู้แรกก็คือถนนเส้นที่เรากำลังยืนอยู่นี้นะคะ เรียกว่าถนนห้วยแก้วค่ะ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่แจ่งหัวลินตรงนู้นเลยไปจนถึงสวนสัตว์เชียงใหม่ แต่พอเราพ้นสวนสัตว์เชียงใหม่ไปแล้วนะคะ เราจะเริ่มกันตั้งแต่อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย ไปจนถึงพระธาตุดอยสุเทพ ซึ่งจะมีชื่อหนึ่งซึ่งเรียกว่าถนนศรีวิชัยนั่นเองค่ะ แล้วเราจะไปไหนต่อ ควบรถไปกันเลย ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่จุดชมวิว
ใช่แล้ว
และตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิวกันแล้ว เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ สวยกันใช่ไหมล่ะ เรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับ และตอนนี้การสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพได้เกิดขึ้นอีกครั้ง หลังจากคณะสงฆ์เชียงใหม่ และพลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์นิมนต์ครูบาเทิมไปเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพเวลานั้น การขึ้นดอยสุเทพเต็มไปด้วยความยากลำบาก น้ำดื่มน้ำใช้ก็ไม่สะดวก ความเป็นอยู่ของพระที่วัดยากเข็ญ เพราะไม่มีชุมชนศรัทธาคอยอุปถาก ครูบาเทิมจึงคิดที่จะสร้างถนนขึ้นมาบนดอยครับ
ครับเดี๋ยวเราขี่รถพร้อมกับเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ เส้นทางอีกไกล ครูบาเทิมก็ได้นำเรื่องนี้มาปรึกษากับพลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์หลวงศรีประกาศ ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนแรกของจังหวัดเชียงใหม่ แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่แน่ชัด เพราะเป็นงานที่ยากงานใหญ่ ภายหลังหลวงศรีประกาศนำเรื่องดังกล่าวมาปรึกษาครูบาศรีวิชัย แต่ก็ไม่ใช่การสร้างถนนดอยสุเทพครับ แต่เป็นการนำไฟฟ้าขึ้นมาติดบนดอย แต่เมื่อท่านนั่งอธิษฐานจิตแล้ว จึงแนะนำให้สร้างถนนดีกว่า แล้วไฟฟ้าจึงจะเป็นเรื่องง่าย ในครั้งแรกหลวงศรีประกาศก็ยังไม่มั่นใจ เพราะทางขึ้นดอยสุเทพทั้งสูงทั้งไกล ต้องใช้คนและเงินมหาศาล แต่ครูบาศรีวิชัยก็ยืนยันที่จะให้สร้างด้วยเหตุนี้ ทุกคนจึงเห็นตรงกันว่า ถ้าครูบาศรีวิชัยบอกว่าสามารถทำเสร็จก็เป็นที่เชื่อถือได้ จึงได้มีการตกลงยื่นหนังสือการสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพ ไปถึงหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ เลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อขอให้ส่งให้นายช่างมาทำการสำรวจครับ
เย้แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ กับประวัติการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ความรู้กันแน่นตึบเลยใช่ไหมล่ะ ทั้งเหนื่อย แต่ว่าถือว่าคุ้มไหมคะพี่แฟรงค์
คุ้มมากครับทุกคนเป็นการเหนื่อยที่เรียกได้ว่าสมกับการรอคอยได้ทั้งขอพรได้ทั้งบรรยากาศสวยๆและที่สำคัญได้ความรู้กลับไปด้วยครับทุกคน
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปทัวร์กันอีกสักนิดสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาปิดรายการกันค่ะ ไปชมกันเลย ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้น้องโบนัสนะคะเป็นคนให้ความรู้ต่อว่าถนนที่สร้างขึ้นมาเนี่ย มันเป็นยังไงต่อ หลังจากที่เราฟังระหว่างทางกันแล้ว ไป ส่งมอบไม้ให้กับคนให้ความรู้
<laughs> เราเนี่ยมาเล่ากันต่อเลยว่าตอนจบในการสร้างถนนที่เราพามาเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ทุกคนการที่เราได้ขึ้นมาที่นี่ได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ก็คือเมื่อรัฐบาลนะคะได้รับเรื่องจากคณะสงฆ์แล้วเนี่ยก็ลงสำรวจพื้นที่นะคะ ทุกคนพร้อมจัดทำแผนที่การสร้างถนนหลวงศรีประกาศและครูบาเทอมเนี่ยได้นำแผนที่ดังกล่าวนะคะ ไปให้ครูบาศรีวิชัยดูครูบาศรีวิชัยเนี่ยกำหนดวันเพื่อทำพิธีบุกเบิก ทางเป็นอุดมอุดมฤกษ์ไว้ในวันที่เก้าพฤศจิกายนสองสี่เจ็ดเจ็ดเวลาสิบโมง จากนั้นก็ตีพิมพ์ใบปลิวประกาศการสร้าง ทางขึ้นดอยสุเทพเนี่ยจำนวนหนึ่งแสนใบนะคะทุกคนในสัปดาห์แรกของการสร้างถนนที่มีผู้ช่วยไม่เยอะเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยประมาณสองสัปดาห์ก็เริ่มมีผู้ทราบข่าวนะคะทยอยขึ้นมาจากทั่วสารทิศเลยนะคะ ทุกคน มาขอเป็นอาสานะคะ ในการร่วมเป็นเจ้าภาพในการทำทางขึ้นดอยสุเทพนะคะ ทุกคนขอแบ่งบุญคนละครึ่งวาบ้าง วาหนึ่งบ้างอ่ะหรือแบบจำนวนผู้คนที่มาช่วยงานเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเอ่อแบบไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนต่อวันเลยทีเดียว ซึ่งมีทางพระภิกษุสามเณรพ่อค้าประชาชน ชาวเขาต่างๆ แล้วก็เจ้านายและข้าราชการเนี่ยก็มีมาด้วยนะคะทุกคน รวมทั้งสิ้นเนี่ยมีผู้เข้าร่วมก่อสร้างเส้นทางขึ้นดอยสุเทพเนี้ยประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน สามร้อยสี่ คนนั่นเองค่ะ ใช้เวลาการก่อสร้างเนี่ยเสร็จในเวลา ห้า เดือน ยี่สิบสอง วัน ก็เสร็จแล้วค่ะ
ครับสำหรับกำหนดการพิธีในการเปิดการเฉลิมฉลองวิ่งในวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เมื่อแรกสร้างเสร็จให้ชื่อว่าถนนดอยสุเทพ ต่อมาเมื่อครูบาศรีวิชัยมรณภาพ จึงเปลี่ยนเป็นถนนศรีวิชัยครับ
เย้แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ กับประวัติการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ความรู้กันแน่นตึบเลยใช่ไหมล่ะ ทั้งเหนื่อย แต่ว่าถือว่าคุ้มไหมคะพี่แฟรงค์
คุ้มมากครับทุกคนเป็นการเหนื่อยที่เรียกได้ว่าสมกับการรอคอยได้ทั้งขอพรได้ทั้งบรรยากาศสวยๆและที่สำคัญได้ความรู้กลับไปด้วยครับทุกคน
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปทัวร์กันอีกสักนิดสักหน่อย แล้วเดี๋ยวเรามาปิดรายการกันค่ะ ไปชมกันเลย
จบไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ รายการของเราจบไปแล้วในการที่พามาเรียนรู้ในการสร้างเส้นทางขึ้นดอยสุเทพนะคะทุกคน
แล้วตอนหน้าพวกเราจะพากันไปที่สถานที่ไหนอีก ก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราสามคนไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย